อ่า วันนี้นะคะ
เลี้ยง
น้องนันกับคุณพ่อจะมาแข่งต่อจิ๊กซอว์กัน
สีส้ม
ของน้องนันสีอะไรคะ
สีเหลือง
สีเหลือง ของคุณพ่อสีอะไรคะ
สีน้ำเงิน
ของคุณพ่อสีน้ำเงิน อ่า เราจะมาดูกันนะคะว่าทั้งหมดนี้ใครต่อจิ๊กซอว์เสร็จก่อน พร้อมหรือยังคะ
มาแล้วค่ะ
โอเค เริ่มได้เลย
ทำไง
อ่า ต่อให้เหมือนนะคะ ต่อให้เหมือนหน้านะคะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวให้คุณแม่ตรวจก่อนว่าผ่านไหมนะคะก่อนเปิดหน้าต่อไป
โอเคผ่านเสร็จแล้วพอดีอ่า
อ่า เก่งมากค่ะคุณพ่อนำไปแล้วหนึ่งคะแนน อ่า น้องนันนำไปแล้วหนึ่งคะแนน ไปเลยค่ะ ต่อเลยค่ะ อ่า ใครเสร็จก่อนนะ น่าสนุกจังเลย เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันนะคะ พ่อลูกคู่นี้ใครเสร็จก่อน ทีละหน้านะคะ แล้วให้คุณแม่ตรวจก่อนนะคะว่าผ่านไหม
เฮ้ย
อ่า ของคุณพ่อถูกต้องค่ะ ของคุณลูกค่ะ ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลย
สวัสดีค่ะ
จ้า ต่อไปเลยค่ะ
เออ
อืม สนุกน่าดูเลย ดูซิใครเสร็จก่อนนะคะ ระหว่างคุณลูก กับคุณพ่อนะคะ คุณพ่อตายนะคะ สุดหล่อของเรา กับน้องนันนะคะ อัจฉริยะตัวน้อยคนต่อไปที่ต่อจิ๊กซอว์ได้เก่งมาก
เออ
ดูซิใครจะเสร็จก่อน ให้คุณแม่ตรวจก่อนนะคะ โว้ว ป๊าเสร็จแล้วเก่งมากค่ะ อ้าว น้องนันตามมาติดๆนะคะ อ่า ถูกต้องค่ะน้องนัน ภาพต่อไปเลยจ้า เดี๋ยวดูซิใครหมดก่อนนะคะ น้องนันก็ทำเสร็จแล้ว คุณพ่อไปแล้วนะคะ ระหว่างสีน้ำเงินกับสีเหลือง โอ้โห น้องนันเสร็จอีกแล้วค่ะ เก่งมากค่ะ เหมือนมากเลย นี่คุณพ่อคะ คุณพ่อ ระหว่างคุณพ่อกับคุณลูกนะคะ ใครจะเสร็จก่อนกัน ตอนนี้ผ่านไปแล้ว สองนาทีค่ะ โอ้โห น้องนันเก่งมากค่ะ
เก่งมาก
ใช่ค่ะน้องนันนำคุณพ่อแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ สีน้ำเงิน สีน้ำเงินว่าไงคะ โอ้ หน้าดำคล้ำเครียดเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ใคร โอ้ เก่งมากค่ะ คุณพ่อ ต่อเลยค่ะ คุณพ่อ ต่อเลยค่ะ โอ้โห น้องนันเสร็จอีกแล้วค่ะ เก่งมากค่ะ ดูนะคะ ดูนะคะ ระหว่างคุณพ่อกับคุณลูก ใครจะเสร็จก่อนกัน เกมนี้นะคะ ฝึกสมาธิได้ดีเลยค่ะ แล้วก็เพิ่มความสนุกสนานด้วยการแข่งขันกันนะคะ โอ้ น้องนันเสร็จอีกแล้วค่ะ น้องนันเก่งมากเลยค่ะ
เออ
โอ้โห วันนี้หัวฟูกันทั้งคู่แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ดูซิว่าใครจะเสร็จ ใครจะหมดก่อนกันนะคะ ให้คุณแม่ตรวจด้วยนะคะ คุณแม่จะเป็นคนตัดสินนะคะ ว่าถูกหรือผิด โอ้โห น้องนันหมดคนแล้ว หมดอีกแล้ว น้องนันใกล้หมดแล้ว โอ้สุดยอด โอ้แล้วก็แต่ละรูปนะคะเป็นเป็นรูปของใบหน้านะคะ แสดงอารมณ์นะคะ เหมาะสำหรับเด็กพิเศษมากๆเลยนะคะ อ่าเขาจะได้เข้าใจว่าหน้าแบบนี้คืออารมณ์แบบไหนนะคะ อ่า เป็นการฝึกพัฒนาการอีกด้านหนึ่งด้วยเช่นเดียวกัน โอ้โห คุณพ่อตามมาติดๆค่ะคุณพ่อ คุณพ่อเก่งมากค่ะ คุณพ่อฝึกสมาธิได้ดีเลยนะคะ ช่วยในความจำนะคะ คุณพ่อ อ่า แล้วก็มิติสัมพันธ์ด้วยนะคะ จิ๊กซอว์ดีมากๆเลย ใครใครจะหมดก่อนกันนะคะ ใครจะหมดก่อนกันนะคะ โอ้ น้องนันสุดยอด ถูกอีกแล้วค่ะ เด็กคนนี้นะคะ ความจำแม่นมากเลยนะคะ โดยการต่อบล็อก นี่คือคุณสมบัติของน้องนันนะคะ ที่ได้ตรวจด้าน ไอ คิว มาเรียบร้อยแล้ว อ๋อ ใครคะ ใครเอ่ย ใครเอ่ย ใครเอ่ย
เออ
ใครจะชนะนะคะ น้องนันนำไปอีกแล้วค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ
เออ
น้องนันเหลือแค่สามภาพเท่านั้นนะคะ คุณพ่อ คุณพ่อ เหมือนหรือยังคะ คุณพ่อจะส่งไหมคะ
ไม่ใช่
เก่งมากค่ะ คุณพ่อ อุ้ยไม่ได้ค่ะ คิ้ว เออถูกต้องค่ะ เก่งมากค่ะ ต่อเลยค่ะ คุณพ่อเร็วคุณพ่อ น้องนัน โอ้ น้องนันไปอีกแล้วนะคะ แซงแล้วนะ โอ้ ความจำเขาแม่นดีค่ะ เรื่องบล็อกนะคะ จำเป็นภาพได้ดีนะคะ ก่อนคุณแม่จะสอนเรื่องบทเรียนต่อไป คุณแม่ก็เลยให้มาเล่นเกมกันก่อนนะคะ ทำให้เขามีสมาธิแล้วก็ตั้งใจเรียนด้วย คุณพ่อไหวไหมคะ คุณพ่อ เหมือนได้ยังคุณพ่อ เหมือนได้ยังคะ
อืม
คุณพ่อคะดูตาดีๆค่ะ คุณพ่อคะ คุณพ่อ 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 น้องนัน น้องมัน เสร็จแล้วค่ะ เย้ น้องนันชนะคุณพ่อไปนะคะ อ่า ด้วยเวลา ห้านาที อ่า คุณพ่อละคะ คุณพ่อ คุณพ่อคะ
ก็บอกค่ะ
คุณพ่อเร็ว ให้โอกาสคุณพ่อเร็ว ดูสิคุณพ่อจะต่อเสร็จกี่นาที เหมือนไหม เหมือนไหม เหมือนไหม
เออค่ะ
เก่งมาก ตบมือให้คุณพ่อหน่อยค่ะ อ้าว ต่อค่ะคุณพ่อ เหลือกี่รูปแล้ว เหมือนได้ยัง เหมือนได้ยัง ตอนนี้คุณพ่อหน้าดำคล้ำเครียดมากเลยนะคะ สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน อ่า ดูตา ดูตา อืม ร้องไห้ข้างหนึ่ง งงงงข้างหนึ่งนะคะ อ้าว ฟัน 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 โอ้ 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 เกือบเหมือนแล้ว เกือบเหมือนแล้ว ยังไม่เหมือน ยังไม่เหมือน ดูดีๆ ฟันยังไม่เหมือน ฟันหงายค่ะ ไม่ใช่ฟันคว่ำ โอเค ผ่าน โอ้ คุณพ่อแนะนำขั้นเครียดมากเลยนะคะ ตอนนี้ อ่า คุณพ่อเหลือกี่ภาพคะเนี่ย เหลืออีกสามภาพนะคะ อ่า ตอนนี้ผ่านไปแล้วหกนาทีนะคะ คุณพ่อ คุณพ่อดูหน้าน้องนันตอนนี้นะคะ เชียร์คุณพ่อ เชียร์ยังไงคะน้องนัน ตบมือหน่อยเร็ว
จะ
คุณพ่อเก่งไหมคะ
เก่งค่ะ
อ่า เชียร์คุณพ่อนะคะ อ่า คุณพ่อเร็วคุณพ่อ ไหวไหมคะคุณพ่อ
ไว้ค่ะ
เหมือนไหมเหมือนไหมเหมือนไหมน้องนันช่วยเช็คด้วยคุณพ่อต่อถูกไหม
ทุกค่ะ
ถูกไหมคะ
ทุกค่ะ
ถูกค่ะ เก่งมากค่ะ อุ้ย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 ฟัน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 เหมือนหรือยัง ฟันไม่เหมือนที่ไม่เหมือนฟันคว่ำค่ะคุณพ่อ ไม่เหมือนค่ะ ไม่เหมือน อุ้ยอุ้ยอุ้ยคุณพ่อดูดีๆ โอเค เจ็ดนาทีแล้วค่ะ คุณพ่อ เจ็ดนาทีแล้วค่ะเหลืออีกสองเหลืออีกสองรูปนะคะ
เจ็บนะ
คุณพ่อ คุณพ่อสู้สู้เลยน้องนันชื่อคุณพ่อหน่อย คุณพ่อสู้สู้
สู้สู้
ค่ะ คุณพ่อสู้สู้ คุณพ่อสู้สู้เร็ว
สู้
คุณพ่อ
สู้สู้
ค่ะ โอเคค่ะ คุณพ่อเก่งมาก รูปสุดท้ายแล้วค่ะ คุณพ่อ นี้เป็นการฝึกสมาธิได้ดีเลยนะคะ ฝึกความจำด้วยนะคะ ว่าทำได้เหมือนไหม โอเคค่ะ คุณพ่อเสร็จที่เจ็ดนาทีสามสิบวินาทีนะคะ ของน้องนันหกนาที อ้าวตบมือให้ตัวเองทั้งคู่เลยค่ะ สรุปหน่อยค่ะ เกมนี้รู้สึกยังไงบ้างคะคุณพ่อ คุณพ่อรู้สึก
เหนื่อย
เหนื่อยเหรอคะ คุณพ่อดูดูหน่อย เป็นไงบ้างคะ เกมนี้เหมาะสำหรับการฝึกสมาธิไหมคะ ไหนพูดหน่อยนะคะ
จ้า
อ๋อจ้านะคะ น้องนันเกมนี้สนุกไหมคะ
กินสนุกค่ะ
แล้วทำไมต้องจับผมด้วยคะ
จับพงค่ะ
<laughs> หัวฟูเลยนะคะ สนุกไหมคะลูก
สนุกค่ะ
โอเคค่ะ งั้นก็จบการแข่งขันเพียงเท่านี้นะคะ อ้าว น้องนันมองกล้อง นั่งตรงๆ บายบายเร็ว บายบายผู้ชม
บ๊ายบาย
บายบาย